เอาต้องเอาแม่แมวมาด้วยไหมไม่ต้อง
ชี้ไว้ชี้ไว้
เฮ้ยถอดหมวกดิ
ปล่อยเขาปล่อยเขาคนไม่นอกปล่อยเขา
ศูนย์ไหมเนี่ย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 ตรงเนี้ย ศูนย์ชัดหนึ่งแล้วเหลือตัวเนี้ยหนึ่ง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่เนี่ย
จะเอาตัวโน้นให้เรา
ไม่รู้แล้วแต่
หก
นี่คือตัวแม่มันเนาะ
สี่เนี่ยสี่ชัดเลยเนี่ยยายแหววแกเห็นเป็นไร
กลิ่นเหมือนเปล่า
กลิ่นกลิ่นกลิ่น เนี่ยกลิ่น อันนี้นี่เลย แดงได้กลิ่น
ห้าสองเก้าห้าหนึ่งเก้าไง
เออก็ทะเบียนรถเลยห้าสอง
นี่นะ
เออ
ตาดี
สี่ปะเออ
เห็นเป็นห้าไม่ห้า
สี่นะ ห้าวางแล้วสี่
แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ย
เออสี่แปดก็ได้เพราะว่าบ้านเลขที่แปดปะ เออบ้านเลขที่แปดสิบสี่ เนี่ย
ตาดี
สี่ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงถุงเนี่ยตรงถุงเนี่ย เต้ยเต้ยดูดิตรงถุงเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงถุงอะสี่ไหม สี่ไหม
ใช่
ชัดเจน
เห็นสี่กับศูนย์แล้วล่ะตอนเนี้ย
อืม
ศูนย์ข้างล่างว่ะ เห็นละ แต่สี่อะชัดมากเลย
ครับผมอ๋อแมวแมวชื่อสนุกนะครับออกลูกมาทั้งหมดห้าตัวตายไปสามตัวเหลือหนึ่งตัวครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเป็นลูกกอก แล้วก็มีถุง ถุงออกมาด้วยครับผม
เขาเขาเหมือนเรียกว่าลกปะ
เป็นรกครับ
อืม
รกเป็นรก
ตั้งแต่เกิดมาเคยเจอหรือเปล่า
ยังไม่เคยเจอเลยครับ
อืมแล้วบ้านเลขที่ที่นี่บ้านเลขที่อะไรครับ
แปดแปดสิบสี่ทับเจ็ดครับ
อืมแล้วนี่นี่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
ที่คลอดออกมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับพี่
ตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ
วันไหนยังไงครับพี่
คลอดวันอาทิตย์ครับผม
อ๋อคลอดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แล้วเราคิดว่าจะให้โชคเราไหมงวดนี้
คิดคิดว่าน่าน่าจะให้ให้บ้างครับ
ใจมั้งแต่เลี้ยง
เพราะตอน
มาก็
ครับผม
ให้มาตลอด
เพราะตอนท้องตอนตอนท้องมาก็ได้ได้ได้โชคเรื่อยๆครับได้โชคมาเรื่อยๆครับหลายหลายงวดติดนะครับ
อืม
คิดว่าเขาก็จะออกมาเป็นเป็นลูกกอกที่ช่วย
สามสี่งวดสามสี่
ช่วยให้เรามีโชคเรื่อยๆครับผม
ครับแล้วอย่างลูกกรอกแมวอย่างลกแมวเนี่ย มันเป็นที่ต้องการของวงการพระเครื่องอยู่ละราคาเนี่ยมันหลักหมื่นอยู่ละ เราคิดจะขายหรืออะไรยังไงไหมครับ
อ๋อคงไม่ขายแล้วครับเพราะเขาเหมือนกับว่าเขาให้เราเขาให้เราให้เก็บรักษาไว้เหมือนกับมามาเพื่อเราอย่างเงี้ยครับเพราะเขา เราก็เลยต้องต้องเก็บไว้ครับต้องต้องดูแลเขาไว้อย่างดีครับ
ใครมาขอซื้อหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็ไม่ไม่ขายเนาะ
ก็ไม่ขายครับผมคงเก็บไว้อย่างนี้ครับ
ให้เขานำโชคแล้วก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ